สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการมัดเชือกนะครับ หรือว่ามัดต่อสายไฟนะครับ เพื่อฉุดดึงรั้งนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะต่อเชือกนะครับ เพื่อ อ่าดึงรั้งต้นมะพร้าวนะครับ จะตัดต้นมะพร้าวนะครับ เชือกหรือสายไฟที่ผมใช้จะดึงนะครับ มันสั้นนะครับ ผมก็จะมาทำการต่อนะครับ วิธีการต่อนะครับก็ง่าย ๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ทบ สายไฟนะครับมาหรือเชือกนะครับมาแบบนี้ แล้วทำการ โค้งนะครับ โค้งเชือกนะครับ แบบนี้ เป็นเลขหกนะครับ แล้วมัดนะครับ ทบตัวนี้ มัดไปนะครับสองรอบ นี่นะครับ มัดสองรอบนะครับ อ่า ตัวนี้ เส้นนี้ครับก็ทำเหมือนกัน โค้ง นะครับ แล้วก็ทำการมัด สองรอบ ทำการม้วนไปสองรอบนะครับ นี่เราทำการดึงรั้งมานะครับ นี่ ให้ เชือกนะครับ หรือสายไฟนะครับของเรานะอยู่ในลักษณะนี้ แค่นี้นะครับก็จะ ดึงรั้งไปเลยนะครับ ดึงเท่าไหร่ก็ไม่หลุดนะครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอ่า หัวล้านชนกันนั่นแหละนะครับ นี่นะครับทำการดึงไปเลย ยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับ เงื่อนตัวนี้นะครับ
ดึงไง
มาทางนี้ หนึ่งสองอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เฮ้ย นี่นะครับก็โค่นลงมาเรียบร้อยนะครับ ล้างด้วยสายไฟนะครับ ที่ล้างเมื่อกี้นี้ ที่มัดเมื่อกี้นี้นะครับ อ่าฝีมือคนเลื่อยนะนี่แน่นอนว่ะ
แม่มีคราบงูด้วยอ่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ